أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله عنا وعن أمته خير ما جازاه نبيا عن أمته أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่รักยิ่งครับ คำว่าปาฏิหาริย์สำหรับพวกเราทุกคนเราคิดถึงอะไรครับถ้าเกิดพูดถึงคำว่าปาฏิหาริย์ ปกติแล้วคำว่าปาฏิหาริย์นะครับ มันดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวถูกไหมครับผม เมื่อเราพูดถึงปาฏิหาริย์โดยเฉพาะมุสลิมเราเมื่อเราใช้คำว่ามุอญิซาต มุอญิซาตเรามักจะเข้าใจว่าเป็นสิ่งอะไรที่ว่าไกลตัวหมายถึงว่าเป็นเรื่องของคนดีๆเป็นเรื่องของคนที่ผ่านมาแล้วในอดีต อย่างเช่นนบีอิบรอฮีมที่ว่าอัลลอฮ์มีมุอญิซาตมีปาฏิหาริย์มากมายไม่ว่าจะเชือดลูกแล้วก็ลูกไม่เสียชีวิตหรือว่าครอบครัวของท่านที่ว่าเจอกับ บ่อน้ำแหล่งน้ำซัมซัม หรือว่าจะเป็นท่านหญิงมารยามที่ว่าตั้งครรภ์โดยที่ว่าไม่ได้มีสามีแล้วก็ลูกชายของท่านคือนบีอีซาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนั้นพูดได้ตั้งแต่ในวัยเด็ก หรือว่าจะเป็นผู้หญิงที่ว่าไม่ใช่นบีแต่ว่าเป็นคนดีมากๆที่อัลลอฮ์รักมากๆไม่ว่าจะเป็นมาชิตะผู้หญิงที่ว่าทำหน้าที่หวีผมให้กับฟาโรห์ที่ว่าพระอัลลอฮ์ก็ให้ลูกของนางที่แบเบาะนั้นพูดได้ตั้งแต่ในแบเบาะ เช่นเดียวกับ ภรรยาของฟาโรห์ก็เช่นเดียวกันอาซียะห์บินติมุซาฮิม ซึ่งผู้ที่ว่า เลี้ยงดูท่านนบีมูซามาซึ่งก่อนจะเสียชีวิตพระอัลลอฮ์ก็ได้ให้นางนั้นได้เห็นที่พำนักของนางในสวรรค์แล้วนางก็หัวเราะแล้วก็ดีใจถึงแม้จะโดน ทรมานหนักแค่ไหนก็ตามนางก็ยิ้มแล้วก็เสียชีวิตไปในสภาพของผู้ศรัทธา ครับเมื่อพูดถึงคำว่าปาฏิหาริย์นะครับต่างๆหลายๆอย่างมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ใช่เรื่องที่ปกติมันเป็นเรื่องที่เกินคาดมันเป็นเรื่องที่เกินจินตนาการไม่คิดว่าจะไปถึงได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงคำว่าปาฏิหาริย์เรามักจะคิดถึงอะไรที่ไกลตัวมันไม่มีทางเกิดขึ้นกับฉันหรอกฉันจะเกิดปาฏิหาริย์ได้อย่างไร แต่พี่น้องที่รักยิ่งครับ รอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนี้เป็นปาฏิหาริย์สำหรับพวกเราทุกคน ครับเป็นปาฏิหาริย์สำหรับพวกเราทุกคนแล้วผมอยากจะบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ไหนๆที่เราเคยได้ยินมาสิ มันยิ่งกว่ามุอญิซาตใดๆที่เราเคยได้ยินมามันยิ่งกว่ามุอญิซาตที่ว่าท่านนบีอีซาพูดได้ตั้งแต่แบบเบาะ มันเป็นมุอญิซาตที่ยิ่งกว่าการที่ว่าท่าน หญิงมัรยามนั้นตั้งครรภ์โดยที่ไม่มีลูกหรือว่าท่านนบีซักริยานั้นมีลูกทั้งๆที่ตนเองก็แก่ชราภรรยาก็เป็นหมัน เป็นมุอญิซาตเป็นปาฏิหาริย์เป็นความเมตตาที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราทุกคนในเดือนรอมฎอน พี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าปาฏิหาริย์อะไรเหรอมันมีด้วยเหรอปาฏิหาริย์ในชีวิตฉันบางท่านก็บอกชีวิตฉันไม่มีอะไรเลยพี่น้องครับ คำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยถ้าเราดูความหมายที่แท้จริงของมันสิ่งที่เราต้องการจากคำว่าปาฏิหาริย์คือความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่เกินจินตนาการถูกไหมครับสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้แต่เรากลับได้ สิ่งที่เราหมดหวัง แต่พระอัลลอฮ์กลับให้เรานั้นได้สิ่งเหล่านั้นนั่นคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราทุกคน เรามาคุยกันครับ พี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าฉันก็ยังไม่เข้าใจดีว่าแล้วรอมฎอนเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์สำหรับฉันได้ยังไง อยากให้พี่น้องลองคิดดูลองจินตนาการดูสมมุติว่าตอนเนี้ย พี่น้องไม่สบายหนักสมมุติเฉยๆนะครับผมขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เรานั้นมีสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้วก็แข็งแรงจนกระทั่งรอมฎอนมาเพื่อที่เราจะได้ทำอิบาดะห์เต็มที่ อันนี้สมมุติเฉยๆเรา ไม่สบายอาการหนักแล้วแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเรามีชีวิตอยู่ไม่เกินวันนี้แน่นอน คือตายในวันนี้แน่นอน ไปหาหมอคนที่สองก็บอกว่าตายวันนี้แน่นอนไปหาคนที่สามก็บอกว่าตายวันนี้แน่นอนจะไปหาแพทย์แผนปัจจุบันจะไปหาแพทย์แผนโบราณจะไปหาใครก็ตามทุกคนพูดเหมือนกันว่าวันนี้คุณไม่รอดแน่ ความตายมาถึง คุณต้องเจอกับความตายคุณต้องจากดุนยาไป พี่น้องว่าเราจะรู้สึกยังไงครับ ค่ำคืนนั้นเราจะนอนยังไงเราจะรู้สึกว่าจะตายแล้วฉันจะเครียดเราจะรู้สึกแย่รู้สึกทรมานเลยสุดๆแต่สมมุติว่าเมื่อเช้ามาพี่น้องยังมีชีวิต กลับไม่ตายถึงเวลาพอเช้ามาปุ๊บอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องให้เรามีชีวิตอยู่เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรครับปาฏิหาริย์ถูกไหมครับคือคนทุกคนบอกว่าเราต้องไม่รอดแล้วมันต้องตายแล้วแต่เรากลับไม่ตายเราเรียกว่าปาฏิหาริย์ อยากจะบอกว่าในเดือนรอมฎอนเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ คือปาฏิหาริย์ที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าใครก็ตามที่เขานั้นคู่ควรที่จะต้องเป็นชาวนรกเรียบร้อยแล้ว การงานที่ผ่านมาในอดีตของเขาควรจะเป็นชาวนรกแล้วเขาไม่ละหมาดเลยเขาไม่ได้ถือศีลอดเลยเขาไม่ได้ทำตัวเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เลย เขานั้นต้องคู่ควรกับการถูกลงโทษในไฟนรกซึ่งการลงโทษในไฟนรกเป็นการลงโทษที่เกินจินตนาการเกินความทรมานทุกอย่างที่เราจะคิดออกเกินจากคำว่าความตายความน่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าความตายครับพี่น้อง แต่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารับรองกับเราว่าในเดือนรอมฎอน พระอัลลอฮฺนั้นจะปลดปล่อยใครก็ตามที่คู่ควรเป็นชาวนรกพฤติกรรมเป็นชาวนรกมาตลอดแล้วแต่ใครก็ตามที่ว่าเขาพยายาม ขนขวายพยายามทำตัวให้ดีที่สุดในเดือนรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การรับรองครับว่าพระอัลลอฮฺนั้นจะปลดปล่อยต่อให้เป็นคนที่คู่ควรกับนรกแค่ไหนก็ตามให้รอดพ้นจากไฟนรก พี่น้องครับมันจะมีปาฏิหาริย์อะไรที่มันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการที่ว่าจริงๆแล้วเราต้องเป็นชาวนรกแต่พระอัลลอฮ์นั้นให้อภัยเราแล้วก็ให้เรานั้นรอดพ้นจากการเป็นชาวนรก ตอนนี้เราจะคิดไม่ออกครับเพราะมันเป็นปาฏิหาริย์ที่มันดูไกลตัวสำหรับหลายๆท่านบางคนบอกว่าฉันสนใจแต่ปาฏิหาริย์ในดุนยาพี่น้องที่รัก อดีตมันก็คืออดีตพี่น้องเห็นด้วยไหม เรื่องที่ผ่านไปแล้วมันก็คือเรื่องที่ผ่านไปแล้วดุนยาเนี่ยมันจะกลายเป็นอดีตเมื่อเราตาย เมื่อพี่น้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาเมื่อพี่น้องต้องยืนอยู่ต่อพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพี่น้องรับบันทึกความดีความชั่วของพวกเราเองเมื่อเราเห็นสวรรค์เมื่อเราเห็นนรกเมื่อเราเห็นมาลาอิกะฮ์เมื่อเราเห็นสภาพความน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดในดุนยาพี่น้องไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีความสุขไหนในดุนยาที่พี่น้องอยากจะได้มันอีกไอ้ตอนนี้เราอยากได้อยากมีอยากครอบครองอยากเป็นกรรมสิทธิ์ เรากลัวสารพัดเรามีความคิดสารพัด แต่เมื่อถึงเวลาเมื่อไปโลกหน้าในดุนยามันเป็นเพียงแค่อดีตที่ห่างไกลที่เราไม่ได้สนใจแล้ว แล้วพี่น้องคิดดูถ้าเกิดถึงเวลาปุ๊บยาอัลลอฮ์จะมีแต่ความชั่วร้ายเหลือเกินฉันทำแต่สิ่งที่ไม่ดีละหมาดฉันก็ไม่ตรงเวลาบางทีฉันไม่ได้ละหมาดด้วยซ้ำ ถือศีลอดฉันก็ขาดอันนั้นฉันก็ไม่มีอันนี้ฉันก็ไม่มียาอัลลอฮ์เนี่ยฉันจะรอดไหมเนี่ย แต่ถ้าถึงเวลาพวกเราบอกว่าในรอมฎอนสุดท้ายในชีวิตของเจ้าเนี่ย เจ้าได้เตาบะห์แล้วข้าก็รับเตาบะห์ของเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นเจ้ารอดพ้นจากไฟนรกของข้า มันคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนคนหนึ่งต้องการ มันไม่ใช่การที่ว่ามีลูกทั้งๆที่เป็นหมัน มันไม่ใช่การที่ว่าตั้งครรภ์โดยที่ไม่มีสามีมันไม่ใช่อะไรเลยในดุนยาเพราะในดุนยาทั้งหมดมันจบไปแล้ว มันจบไปแล้ว เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กับเล่าให้กับพวกเราฟังนะครับพี่น้องว่า เมื่อถึงเวลาในวันกิยามะห์ พวกอัลลอฮ์จะเอาคนสองคน คนหนึ่ง ในดุนยาเนี่ยเขามีชีวิตที่ลำบากที่สุด ในโลกเลย ทรมานที่สุดเหนื่อยที่สุดแย่ที่สุดพอเราจะเอาคนคนนี้มาแต่คนคนเนี่ยเขาได้เข้าสวรรค์ไปแล้วแป๊บหนึ่ง เข้าไปแป๊บเดียว นานแค่ไหนวัลลอฮุอะลัมในลิสบอชได้เข้าไปในสวรรค์ในช่วงเวลาแค่ประเดี๋ยวประดาว พวกเราเอาชายคนนี้มา ในดุนยาทรมานที่สุดนะแต่เข้าสวรรค์ไปแล้ว กับอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ในดุนยาเขามีความสุขที่สุดมีความผาสุกที่สุดได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งที่น่าอิจฉามีแต่ใครที่อิจฉาเขา แต่ว่าเขาลงนรกไปแล้วแป๊บหนึ่ง ชั่วครู่หนึ่ง พวกล่อคนสองคนมาครับ คนแรกก่อน พวกเราได้ถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างชีวิตในดุนยาทรมานมากไหม ซุบฮานัลลอฮ์คนที่ได้เข้าสวรรค์ไปแล้ว พวกเราถามว่าชีวิตในดุนยาเนี่ยคุณทรมานมากไหม พี่น้องรู้ไหมเขาตอบว่าไงเขาตอบว่านายของฉัน ผมไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย ผมไม่ได้ทรมานอะไรเลยคือทุกอย่างมันจบไปแล้ว ทุกอย่างมันจบไปแล้วจะเป็นความเหนื่อยยากจะเป็นการสูญเสียจะเป็นความเศร้าจะเป็นความทุกข์จะเป็นความทรมานจะเป็นอะไรก็ตามในดุนยาที่มันหนักเหลือเกินที่ตอนเนี่ยเราเจอเรารู้สึกมันหนักเหลือเกินแต่โลกหน้าหลังจากที่เข้าสวรรค์ไปแค่แป๊บเดียว ทุกความเหนื่อยยากมันกลายเป็นอดีตที่ห่างไกลที่ไกลโพ้นที่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรนี่มันก็แค่ช่วงนึงมันก็แค่60 70 ปี80 ปี90 ปีอย่างมากก็80 กว่าปี แล้วมันก็ผ่านไปแล้วแต่พอได้เข้าสวรรค์ได้รับความผาสุกเจอความโปรดปรานสถานที่ที่ไม่มีความเศร้าโศกไม่มีการสูญเสียไม่ต้องมีความทุกข์ไม่ต้องเหนื่อยยากอะไรแล้ว มันก็จบ ทรมานแค่ไหนในดุนยาจบ ชายคนนั้นตอบกับอัลลอฮ์ว่าไงนะครับผมไม่เคยเหนื่อยเลยครับฉันไม่เคยเหนื่อยเลยอัลลอฮ์ ทีนี้พวกอัลลอฮ์ถามคนที่ว่าในดุนยาได้รับความผาสุกมากที่สุดพี่น้องจินตนาการ คนที่ร่ำรวยระดับพันพันล้านหมื่นล้านแสนล้านจินตนาการ เวลาจะไปเที่ยวไหนนี่คือไปแต่โรงแรมระดับหรูๆเท่านั้นกินแต่อาหารที่ดีๆเท่านั้นสวมใส่เสื้อผ้าที่ดีๆมีคู่ครองที่น่าอิจฉามีลูกหลานที่ดีงามมีบ้านช่องที่ใหญ่โต ได้ทุกอย่างในดุนยา ที่ตอนเนี้ยเราอิจฉาที่ตอนนี้เราอยากมีที่ตอนนี้เราอยากได้เขาได้หมดเลย พี่น้องคิดดูชีวิตจะได้อิจฉาแค่ไหนเวลาดู Instagram อ่ะ เวลาดู Facebook อ่ะเวลาดูอะไรก็ตามที่สื่อต่างๆที่ จะมีการ คนที่เอามาอวดกันถูกไหมครับเดี๋ยวฉันไปเที่ยวนี่มาฉันกินนี่มาฉันทำนี่มาฉันอะไรก็ตามแต่ อิจฉาอยากได้เหมือนเขาอยากมีเหมือนเขาอยากเป็นเหมือนเขาแต่ถึงเวลา ลงนรกไปแล้วแป๊บหนึ่งพวกเราถามว่าในดุนยาเนี่ยมีความสุขมากไหมเขาบอกว่ายาอัลลอฮ์ผมไม่เคยมีความสุขเลยในดุนยา นะอูซุบิลละห์ ซุบฮานัลลอฮ์ ทั้งที่มีความสุขที่สุดแต่เมื่อเขาเจอกับความจริงของชีวิตเขาเจอกับวันกิยามะห์เจอกับการลงโทษในไฟนรกเขาบอกว่าที่เขาได้มามันไม่มีอะไรเลยที่เป็นความสุข หายไปหมดแล้ว เพราะว่าความจริงก็คือ อาคิเราะห์ครับพี่น้องโลกหน้าคือสัจธรรมโลกหน้าคือความเป็นจริงซึ่งในดุนยาเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นแค่ภาพลวงตาไปเลยเหมือนเป็นอดีตที่ห่างไกล พี่น้องที่รักครับ ในกรณีในเรื่องที่ว่าเดือนรอมฎอนเข้ามาเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ซึ่งหะดีษบทนี้ จากท่านอิหม่ามอัตติรมิซีแล้วก็จากท่านอิบนุมาญะห์ซึ่งเชคอัลบานี รอฮิมะฮุลลอฮ์ได้ ระบุว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ครับในรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ว่า เมื่อค่ำคืนแรกของรอมฎอนได้เข้ามา ท่านนบีเริ่มค่ำแรกของรอมฎอนเพราะอิสลามเรานั้นนับเวลากลางคืนก่อนเวลากลางวัน ก็คือถึงเวลาปุ๊บเมื่อได้ถึงเวลาที่จุฬาประกาศให้ดูเดือนใช่ไหมครับสมมติในคืนนั้นเห็นก็แปลว่านั่นคือคืนเดือนรอมฎอนเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นรอมฎอนแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ครับว่าเมื่อ วันคืนแรกของรอมฎอนได้เข้ามาถึงซุฟิดะติชยาตีน ชัยฏอนนั้นจะถูกล่ามโซ่ วะมะเราะตินจินในฮะดีษบทนี้จะเสริมครับหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินว่าชัยฏอนถูกล่ามโซ่แต่ฮะดีษนี้เสริมด้วยว่าไม่ใช่แค่ชัยฏอนแต่เป็นมะรอดะตุลจินด้วยก็คือพวกจินต่างๆอย่างที่เรารู้ถ้าเกิดเป็นจินที่ชั่วสุดๆเลยเราเรียกว่าเป็นชัยฏอน แต่ถ้าเกิดเป็นจินดีที่ดีๆมากๆเราเรียกว่ายินหรือเป็นยินที่ว่ามีดีบ้างมีชั่วบ้างเราก็เรียกว่ายินเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีดีเลยเนี่ยเรียกว่าเป็นชัยฏอน ทีนี้ครับยินที่แบบมีความชั่วร้ายบ้างมีความดีบ้างบางทีก็ล่วงเกินคนอื่นแล้วก็ชอบทำร้ายคนอื่นบ้างยังไม่ถึงขั้นชัยฏอนเป็นกลุ่มของยินที่ชื่อว่ามารอดะ มารอดะตุนจินซึ่งในหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านอกจากเอาตัวชั่วๆเนี่ยล่ามแล้ว ตัวที่อาจจะเป็นอันตรายพวกอัลลอฮ์ก็ล่ามไปด้วย ซึ่งเมื่อถูกล่ามก็แปลว่าสิ่งที่มันจะมาทำร้ายพวกเรามันก็ยากลง ในหะดีษท่านนบีได้พูดต่อครับว่าวะกุลลิกัตอับวาบุนนาร์ฟะลัมยุฟตะฮ์มินฮาบาบประตูนรกทั้งหมดจะถูกปิดจะไม่มีประตูบานไหนเลยที่เปิด พี่น้อง เวลาที่ประตูนรกถูกเปิดเนี่ยมันหมายความว่าโอกาสที่จะเข้านรกมันง่ายขึ้นมันถูกยั่วยวนมันถูกล่อลวง เพราะเส้นทางสู่นรกนะครับพี่น้อง ขอมาถ้าเกิดพูดคำที่รู้สึกแย่แต่ ต้องเตือนกันเส้นทางสู่นรกนะครับพี่น้องมันจะถูก ห่อล้อมด้วยกับอะไรที่ใจมันอยากได้การทำซีนา การยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์การไม่ต้องละหมาดการไม่ต้องจ่ายซะกาตการไม่ต้องถือศีลอดอะไรก็ตามที่อารมณ์ฝ่ายต่ำเราชอบเนี่ย ทั้งหมดคือสิ่งที่ถูก ปกคลุม เส้นทางไปสู่ไฟนรกคือเรามองไม่เห็นว่าเรากำลังจะเดินไปนรก เราเห็นแต่อะไรที่มันปกคลุมอยู่ก็คือเราเห็นแต่ไม่ละหมาดก็ดีนะไม่ถือศีลอดก็ดีไม่จ่ายซะกาตก็ดีนะนินทาคนอื่นก็ดีนะเนี่ยเราคุณพ่อแม่ก็ไม่เห็นต้องไปกตัญญูทำไมก็ไม่รู้กินเหล้าดีกว่ายุ่งดอกเบี้ยดีกว่าถึงเวลาปุ๊บเข้าไปถึงไฟนรกโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ในหะดีษวันนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าประตูนรกเนี่ยถูกปิด ซึ่งแน่นอนนักวิชาการมีความเห็นต่างกันว่าประตูนรกจริงๆหรือเป็นการเปรียบเทียบแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันแสดงให้เห็นว่าโอกาสเข้านรกมันน้อยลง วะฟุติฮัตอับวาบุลญันนะฟะลัมยุกลักมินฮาบาบุนประตูสวรรค์นั้นก็จะถูกเปิดแล้วก็จะไม่มีแม้แต่บานเดียวที่ถูกปิดซุบฮานัลลอฮ์ โอกาสเข้าสวรรค์นั้นง่ายขึ้น เพราะในสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งดีงามมีแต่ความงดงามมีแต่สิ่งที่ ทุกชีวิตนั้นล้วนแต่ทวินหาปรารถนาเมื่อถูกเปิดครับอย่างน้อยก็ละอองอย่างน้อยก็ไออย่างน้อยก็สิ่งที่ดีงามมันก็ออกมา พี่น้องสังเกตดูในช่วงเดือนรอมฎอนการทำอิบาดะห์รู้สึกมันจะง่ายขึ้น ใครจะไปจินตนาการได้ล่ะครับว่าทุกๆค่ำคืนพี่น้องเป็นจำนวนไม่น้อยเลยจะสามารถลุกมาละหมาดหลังจากละหมาดอิชาได้อย่างน้อยก็11รอกะห์อย่างน้อยก็13รอกะห์หรือไม่ก็23รอกะห์ ใครจะไปจินตนาการว่าพวกเราจะทำกันได้ทุกวันเป็นเวลาทั้ง1เดือนซุบฮานัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ ใครจะไปจินตนาการได้ว่าพวกเราจะอดอาหารได้ทั้งเดือน เราจะต่ออาต่ออัลลอฮ์มากขึ้นเราจะอ่านอัลกุรอานมากขึ้นเราจะเป็นคนที่ดี ขึ้นใครจินตนาการได้ว่าเราจะทำได้ถ้าไม่ใช่เพราะความเมตตาของพระอัลลอฮ์ที่มีให้เกิดในเดือนรอมฎอนที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นครับในหะดีษนบีได้พูดต่อครับว่าวะยูนาดีมุนาดินยาบากีอัลค็อยรอักบิลวะยาบากีอัชชัรอักซิรหลังจากนั้นครับ ก็จะมีเสียงประกาศออกมา ก็จะมีเสียงประกาศออกมาเราไม่ได้ยินแต่มันมีการประกาศซึ่งมันส่งผลกับจิตวิญญาณของเรา เสียงประกาศบอกว่าไงครับผู้ที่แสวงหาความดีตักตวงให้เต็มที่มันเป็นช่วงโอกาสทองแล้วศัตรูก็อ่อนแรงแล้วแล้วก็ความโอกาสที่ทำความดีมันมากขึ้นผู้คนก็พร้อมจะทำความดีมันก็ส่งเสริมให้เรานั้นทำความดีด้วย ผู้ที่ทำความดีรีบทำให้เต็มที่เลยเอาให้มันเต็มที่เลยเพื่อที่ผลจากความดีของเดือนรอมฎอนมันจะคงอยู่ตลอดไปไม่จบแค่เดือนรอมฎอน เช่นเดียวกันครับวายาบากีอัลชัรอักซิรใครก็ตามที่ทำความชั่วนะให้มันน้อยๆหน่อยให้มันเพลาๆหน่อย อะไรที่ควรจะเลิกได้ควรจะเลิกตั้งแต่รอมฎอน บางทีนอกรอมฎอนเราอาจจะติดอะไรที่มันไม่ดีที่มันฮารอม ในรอมฎอนเป็นโอกาสทองที่จะทิ้งมันแล้วก็ทิ้งมันตลอดไป เช่นเดียวกันครับก่อนรอมฎอนเราอาจจะละหมาดไม่ครบ หรือเราอาจจะทำอะไรที่มันบกพร่องไปให้เดือนรอมฎอนเป็นโอกาสทองเพราะว่า ใน1ปีเนี่ยโอกาสทองที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากที่สุดคือเดือนรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับใช้คำว่าอะไรครับอัปยศที่สุดแล้วใครก็ตามรอมฎอนเข้ามาถึงเขาผ่านไปโดยที่เขานั้นไม่ได้ถูกให้อภัยโทษท่านนบีบอกอามีนตอนที่ท่านญิบรีลได้มาดุอาให้ หะดีษที่ผมพูดข้างต้นครับมีต่อครับวะลิลลาฮิอุตะกอมินนันนาริวะซาลิกะกุลละไลละติน แล้วสำหรับพวกอัลลอฮ์นั้นพวกอัลลอฮ์ก็จะปลดปล่อยชาวนรก บางคนอาจจะบอก ทำไมถึงมีชาวนรกล่ะวันกิยามะห์ยังไม่เกิดขึ้น อย่างที่ผมบอกครับภาษาอาหรับ จะใช้เรียกใครก็ตามที่จะเป็นอะไรจะเรียกแบบนั้นเลยอย่างคนที่กำลังทำฮัจญ์อยู่เขายังไม่ใช่คนทำฮัจญ์เสร็จภาษาอาหรับจะเรียกว่ายาฮาจยาฮาจคือคนที่ทำฮัจญ์เรียบร้อยแล้ว คนใกล้ตายท่านนบีก็บอกว่าไงครับลักกินูเมาตากุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จนสอนคนใกล้ตายของท่านให้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็แปลว่าใครที่จะได้เป็นอะไรจะถูกเรียกแบบนั้นเพราะฉะนั้นในหะดีษนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าสำหรับพวกอัลลอฮ์แล้วพวกอัลลอฮ์จะปลดปล่อยชาวนรกและเหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาจะเกิดขึ้นในทุกค่ำคืน ประตูนรกถูกปิดประตูสวรรค์ถูกเปิดชัยฏอนถูกล่ามโซ่แล้วพวกเราก็จะปลดปล่อยชาวนรกไอ้คนนี้จริงๆมันต้องเป็นชาวนรกพวกเราปลดปล่อยพวกเราเมตตาพวกเราให้อภัยนี่คือปาฏิหาริย์เหนือปาฏิหาริย์สำหรับพวกเราทุกคน เงื่อนไขมีเพียงข้อเดียวครับ เราต้องลงมือทำนะ เราต้องลงมือทำเพราะอะไรครับปกติพอเราพูดถึงปาฏิหาริย์ ฉันไม่ต้องทำอะไรฉันอยู่เฉยๆไม่ใช่ครับพี่น้อง ปาฏิหาริย์ถ้าพี่น้องอยากได้ต้องลงมือทำเช่นเดียวกัน เหมือนกับท่านหญิงมารยามก่อนที่ท่านนบีอีซาจะพูด ก่อนที่จะเกิดปาฏิหาริย์ มีอินทผลัมจากต้นอินทผลัมที่ตายแล้วให้นางกินมีธารน้ำไหล นางก็ต้องเขย่าต้นอินทผลัมเพื่อให้ฝนตกลงมา ก็แปลว่าอยากได้ปาฏิหาริย์ต้องลงมือ เช่นเดียวกับนบีมูซาครับหลังจากที่โดนฟาโรห์ไล่ล่ามาจะฆ่าแล้ว อัลลอฮ์บอกว่าไงครับเอาไม้เท้าเจ้าตีทะเลต้องลงมือก่อนแล้วเกิดปาฏิหาริย์คือทะเลแยก ในซุนนะห์ของอัลลอฮ์ครับซุนนะตุลลอฮ์แบบอย่างของอัลลอฮ์นั้นใครก็ตามอยากได้ปาฏิหาริย์หรืออยากได้ความเมตตาจากอัลลอฮ์เขาต้องลงมือทำก่อน เพราะนั้นหมายความว่าในเดือนรอมฎอน เป็นเดือนแห่งการฝึกฝนเป็นเดือนแห่งการพัฒนาตนเป็นเดือนแห่งการหวังปาฏิหาริย์จากอัลลอฮ์เพราะนั้นอยากได้ปาฏิหาริย์ใช่ไหมอยากรอดพ้นจากไฟนรกใช่ไหมอยากรอดพ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพใช่ไหม ถ้างั้นก็ต้องทำตัวให้คู่ควร ใครคือคนที่คู่ควร คนที่มุตตะกูลคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คนที่มีความสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ คนที่รักอัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์แล้วก็หวังจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางอารมณ์ของพวกเราไปถึงระดับ จิตวิญญาณเลยถึงระดับหัวใจเลย จากปกติที่ว่าฉันต้องถูกเติมเต็ม เวลาหิวฉันต้องได้กินเดือนรอมฎอนเราก็ได้ฝึกตัวว่าไม่ใช่ว่าหิวแล้วจะต้องกินมันต้องมีสติ มันต้องดูว่ากินได้เมื่อไหร่มันต้องดูว่าที่กินนั้นฮาลาลไหมเป็นสิ่งที่ดีไหมฉันอุตส่าห์อดอาหารมาทั้งวันถ้าฉันจะกินสิ่งที่ฉันกินต้องเป็นสิ่งที่สะอาด การกินต้องกินตามที่อัลลอฮ์พอใจ ฉันต้องพยายามกินให้ดีที่สุดแล้วต้องเผื่อแผ่ถึงคนอื่น เห็นไหมครับคือการฝึก คือการเข้าใจคือการเปลี่ยนแปลงตนเอง ควบคุมตนเองในเรื่องความหิว ควบคุมตนเองในเรื่องความง่วงปกติถ้าง่วงฉันต้องนอนเดือนรอมฎอน ฉันฝืนมันขึ้นมา ทำไมฉันฝืนฉันอยากให้อัลลอฮ์รักฉันอยากลุกมาละหมาดฉันอยากลุกมาอ่านอัลกุรอานฉันอยากทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ฉันต้องตื่นมาตั้งแต่เช้าตรู่ปกติก็ตื่นเช้าอยู่แล้วรอมฎอนฉันต้องตื่นเช้ากว่านั้นอีกเพื่อมาเตรียมอาหารเพื่อมาทานอาหารซะฮุร มันทำให้เรามีสติมากขึ้นว่าทุกอารมณ์ของเราไม่ใช่ว่ามีปุ๊บ ต้องปล่อยมันออกมาเลย ต้องมีคำว่าสติต้องมีคำว่าตักวาครอบงำทุกอารมณ์ เช่นเดียวกันกับความโกรธพี่น้องครับ มากเหลือเกินเยอะเหลือเกินที่ว่าหลายครั้งเราต้องมาเสียใจกับความโกรธของเราที่เราควบคุมไม่ได้ พี่น้องเป็นเหมือนผมไหมล่ะหลายครั้งพอเราโกรธปุ๊บเราพูดอะไรไปมาเสียใจทีหลังหลายครั้งพอโกรธปุ๊บเราทำอะไรไปเรามาเสียใจทีหลัง ในเดือนรอมฎอน เรารู้เลยว่าเมื่อเราอดอาหารเราถือศีลอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับถ้ามีใครมาทำไม่ดีกับเราถ้ามีใครมาทำงี่เง่าใส่เราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้ตอบเขาไปว่าอินนีซออิมฉันถือศีลอดอยู่เพื่ออัลลอฮ์ ฉันจะอดทนเพื่อพระองค์แล้วคุณก็ควรจะต้องมีความยำเกรงอัลลอฮ์ต้องกลัวอัลลอฮ์ด้วยว่าคุณกำลังที่จะมาสร้างฟิตนะห์ให้กับคนที่ถือศีลอดคนที่อัลลอฮ์รักอยู่ ควบคุมในเรื่องของความอดทนในเดือนรอมฎอนตั้ง1เดือนครับพี่น้องถ้าพี่น้องสามารถควบคุมได้ทั้ง1เดือน มันจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราไม่ได้แค่นั้นหรือ ที่ว่าหิวแล้วต้องกินหรือกินแต่ของที่ฮารอมมันจะไม่มีสติมากขึ้นเลยหลังจากผ่าน1เดือน เช่นเดียวกันกับที่ว่าถ้าง่วงแล้วต้องได้นอนผ่านมา1เดือนมันก็เป็นการฝึกที่เพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอเช่นเดียวกับความโกรธเช่นเดียวกับอารมณ์ทางเพศที่ว่าถ้ามีปุ๊บโอ้ฉันจะต้องทำซีนานะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกบางคนก็ทำซีนาเรียบร้อยแล้ว หรือว่ามีอารมณ์ทางเพศฉันต้องไปปลดปล่อยในกับรูปแบบที่ฮารอมหรือว่าไปดูหนังเสพหนังที่ว่ามันฮารอม เมื่ออยู่ในรอมฎอนทั้ง1เดือนเรารู้ดีว่าต้อง เข้มงวดกับตัวเองมากกว่าเดิม และยิ่งการถือศีลอดมันเป็นการลดความปรารถนาทางเพศ ไม่ให้ฟุ้งซ่านขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านเวลาคอร์สมา1เดือน เราจะมีสติมากขึ้นเราจะนิ่งมากยิ่งขึ้นนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมในหะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบอกว่าอัปยศที่สุดแล้วใครก็ตามมีโอกาสเจอเดือนรอมฎอนทั้งเดือน แล้วรอมฎอนผ่านไปโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลยพี่น้องอย่าลืมนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะครับว่ารุบบะซออิมลายานาลุมินซอมิฮิอิลลัลจุอวัลอัตัช วะรุบบัลกออิมลายานาลุมินกิยามิฮิชัย อิลลาตาบเอากะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ครับว่าบางทีนะมันมีเป็นไปได้นะมันมีด้วยนะคนบางคนถือศีลอดแต่เขาไม่ได้อะไรเลยนอกจากความหิวและความกระหาย แล้วมันก็เป็นไปได้ที่คนที่ลุกมาละหมาดลุกมาทำอิบาดะห์ลุกมาทำอามันเขาไม่ได้อะไรเลยนอกจากความเหนื่อยยากก็ขอดุอาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับให้รอมฎอนที่จะมาถึงดุอาแรกที่เราขอก็คือยาอัลลอฮ์ขอให้เรานั้นมีโอกาสได้เจอกับเดือนรอมฎอน หรือถ้าเราไม่ได้เจอเดือนรอมฎอนอย่างน้อยที่สุดขอให้เราเป็นผู้ที่ว่ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำตัวให้ดีที่สุดในเดือนรอมฎอน เพราะอย่างน้อยที่สุดถ้าเราตายก่อนที่เจอเดือนรอมฎอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองว่าใครก็ตามตั้งใจอยากจะทำอะไรอย่างจริงจังแล้วเขาไม่ได้ทำมันอัลลอฮ์จะถือว่าเขาทำมันแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดดุอาแรกก็คือยาอัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการที่เป็นบ่าวที่ดีของพระองค์เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการที่ใช้ประโยชน์จากเดือนรอมฎอนที่จะมาให้ดีที่สุดให้เดือนรอมฎอน เป็นสิ่งที่ว่าเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยความเมตตาของพระองค์ให้เรานั้นได้อ่านคำพูดของพระองค์ได้ทบทวนคำพูดของพระองค์คืออัลกุรอานในช่วงเดือนอันประเสริฐนี้ให้ได้รำลึกถึงพระองค์ให้ได้คิดถึงพระองค์แล้วก็ขอให้เรานั้นได้รับปาฏิหาริย์จากพระองค์ทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์เหมือนกับที่พระองค์บอกให้เราขอดุอาว่าร็อบบะนะอาตินะฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนาร์ได้ของเราดุนยาเราขอให้ได้แต่สิ่งที่ดีงาม อาคิเราะห์ก็ขอให้ได้สิ่งที่ดีงามขอให้เรารอดพ้นจากไฟนรกเช่นเดียวกันครับที่เราขอดุอาต่อมาก็คือในเดือนรอมฎอนขอให้เราเป็นผู้ที่ได้ทุ่มเทกับเดือนรอมฎอนเต็มที่ แล้วก็ขอดุอาจากพระองค์ให้เมื่อเรามีโอกาสได้ผ่านพ้นรอมฎอนขอให้เราผ่านพ้นไปในสภาพของบ่าวที่ได้รับการอภัยโทษ บ่าวที่ได้รับการอบรมบ่าวที่ได้รับการสอนในสิ่งที่เขาไม่รู้บ่าวที่ได้รับการตักเตือนให้คิดได้ในสิ่งที่เขาลืมไปแล้วบ่าวที่เขาได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วก็เป็นบ่าวที่ว่ามีความมุ่งมั่นในการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์โอ้ผู้อภิบาลของเราโปรดให้อภัยต่อผู้ที่จากไปแล้วของเราโปรดอภัยโทษให้กับพวกเราแล้วก็โปรดเมตตาพวกเราทั้งหมดขอให้พวกเรานั้นอยู่ในความเมตตาของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อยู่ในความเมตตาของพระองค์ตลอดไปทั้งในอัลเราะห์มะห์ที่เป็นอัลเราะฮีมกับเราะห์มะห์ที่เป็นอัลเราะห์มานขอพระองค์อัลลอฮ์รักเราด้วยแล้วก็ขอให้เรานั้นมีหัวใจที่รักพระองค์อย่างแท้จริงรักการงานใดก็ตามที่พระองค์นั้นรักแล้วก็รักกลุ่มชนใดก็ตามที่พระองค์นั้นรักพวกเขาด้วยเถิดอามีนครับก็สำหรับพี่น้องที่สลามมาแล้วผมไม่ได้ทักก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมขอร้องจากพวกเราครับพี่น้องตั้งใจแล้วก็ ให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราพวกเราทุกคนทำได้แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับพวกเราแน่นอนด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ครับ อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรอัรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ